สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวแบบเจาะลึกของรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ปี 2025 รุ่นนี้เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่มีทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่และสมรรถนะที่น่าประทับใจมากขึ้นกว่าเดิม เราจะพาไปดูกันทีละจุดทั้งภายนอกภายในการขับขี่และราคาค่าตัวที่น่าสนใจของเจ้าคันนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Hilux Revo 2025 มากับดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้วัสดุแบบโครเมียมเข้มผสมกับสีดำด้าน เพิ่มความแข็งแกร่งและความทันสมัยให้กับตัวรถ ไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบพร้อม Daytime Running Light ที่ดีไซน์เป็นเส้นคมชัดโคมไฟท้ายเองก็ปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น และยังมีไฟเลี้ยวแบบ Sequential ที่เพิ่มความหรูหรา ล้อแม็กมาในขนาด 18 นิ้ว ลายใหม่ที่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตและพร้อมลุยมากยิ่งขึ้น ซุ้มล้อและกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ทั้งหมด เพิ่มความบึกบึนให้ตัวรถและยังมีตัวเลือกสีใหม่ที่เน้นความหรูหราและความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เช่นสีเทาด้านหรือสีน้ำเงินเมทัลลิกที่ดูดีมากเมื่ออยู่กลางแดด ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Toyota Hilux Revo 2025 มีการปรับปรุงเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างให้ดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์หลักยังคงเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ได้รับการจูนใหม่ให้แรงม้ามากถึง 204 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่มีการตอบสนองที่นุ่มนวลและแม่นยำขึ้น การขับขี่ในเมืองถือว่าให้ความรู้สึกที่คล่องตัวแม้จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่ ขณะที่บนถนนทางไกลหรือทางลุยเรโว 2025 ก็ยังคงความมั่นใจเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ช่วงล่างมีการปรับปรุงให้เกาะถนนได้ดีขึ้น ลดการสั่นสะเทือนขณะผ่านลูกระนาดหรือหลุมบ่อ และมีระบบช่วยในการควบคุมรถมากมาย เช่นระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมการลงทางลาด นอกจากนี้ยังมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถในการเดินทางที่ต้องผ่านสภาพถนนทุรกันดาร ตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถเปลี่ยนโหมดได้ทั้งแบบ 2H 4H และ 4L ผ่านปุ่มสวิตช์หมุนที่ใช้งานง่ายและรวดเร็ว มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Toyota Hilux Revo ปี 2025 มีการออกแบบภายในที่เน้นความหรูหราและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้มีการปรับให้มีคุณภาพสูงขึ้น เช่นหนังสังเคราะห์แบบนุ่มที่แผงคอนโซลหน้าและเบาะนั่ง รวมถึงการตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกและสีดำเงาแบบ piano black ที่ดูพรีเมียม หน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL สำหรับรุ่นท็อปมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก พร้อมจอแสดงข้อมูลแบบ TFT ขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้ง่าย พื้นที่ภายในถือว่ากว้างขวางเบาะหลังสามารถปรับเอนได้เล็กน้อย เพิ่มความสบายในการโดยสาร โดยเฉพาะการเดินทางไกลช่องแอร์หลังและช่อง USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลังถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่โตโยต้าใส่ใจและมีให้ในหลายรุ่นย่อยของปี 2025 นี้ ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Hilux Revo ใหม่ยังคงจัดเต็มเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD ถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบ Toyota Safety Sense ที่มีฟีเจอร์เด่นอย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองแคบๆทำได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น สุดท้ายเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Toyota Hilux Revo 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตามการ